หลังจากพ่อซึ่งเป็นพรานที่ชาวบ้านให้ความนับถือเป็นอย่างมากได้ตายจากไปเมื่อปีก่อนทำให้ครอบครัวที่มีพ่อเป็นเสาหลักต้องลำบากมากขึ้นต้องดิ้นรนเอาตัวรอดเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันเองก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของทิชาติซึ่งเป็นลูกชายเพียงคนเดียวที่เพิ่งจะผ่านพ้นการเกณฑ์ทหารและบวชเรียนไปเมื่อปีก่อนก่อนที่พ่อจะตายไปนั่นเองต้องคอยหาเลี้ยงแม่และน้องๆและสืบทอดอาชีพการล่าสัตว์จากพ่อแม้ว่าประสบการณ์จะมีเพียงน้อยนิดเท่านั้นแต่ก็เรียนรู้มาไม่น้อยจากผู้เป็นพ่อที่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆและเคยเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่ากับพ่อมาแล้วหลายครั้งแม้จะไม่ค่อยสนใจเที่ยวเตะเกเรไปบ้างตามประสาวัยรุ่นทั่วๆไปแต่ก็มีความชำนาญไม่แพ้พรานรุ่นพี่รุ่นน้าหรืออาจจะเก่งกว่าเสียด้วยซ้ำ วิชาอาคมพ่อก็สอนให้ไว้หลายอย่าง เป็นวิชาที่พรานทั่วไปในหมู่บ้านเองก็อาจจะไม่รู้เพราะเป็นวิชาที่ถ่ายทอดให้กับลูกหลานของตัวเองเท่านั้นก็เลยทำให้พรานเก่าๆหลายคนถึงกับยอมรับในฝีมือและความกล้าหาญของทิชาติที่มีความกล้าเข้าไปนั่งห้างอยู่ในป่าเพียงคนเดียวได้โดยที่ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นแม้จะเป็นพรานหนุ่มอยู่ก็ตามในสมัยก่อนอันตรายในผืนป่านั้นมีอยู่มากมายเรื่องการเข้าไปตายของพรานก็มีเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆที่ไม่รู้สาเหตุก็มีถูกสัตว์ป่าฆ่าตายหรือไม่ก็ยิงกันตายเองก็มีแต่สาเหตุอีกอย่างที่หาตัวมันไม่เจอก็คือเสือที่ฆ่าพรานทั้งในหมู่บ้านหรือที่มาจากถิ่นอื่นๆหลายรายที่พบว่ามันชอบออกมาอาละวาดหากินอยู่ทางป่าทางด้านเหนือมาเกือบปีแล้วมีพรานหลายรายที่ตกเป็นเหยื่อส่วนหนึ่งก็คือพรานที่ออกไปตามล่าเสือนั่นเองแต่กลับกลายเป็นเหยื่อให้กับมันเสียเองจนไม่มีพรานหรือชาวบ้านถลำลึกเข้าไปกลางป่าลึกทางด้านเหนืออีกเลยหรือที่อาจจะหลุดลอดหลงเข้าไปก็อาจจะเป็นพรานที่มาจากต่างถิ่นที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรเมื่อหลงเข้าไปแล้วก็น้อยคนนักที่จะรอดกลับออกมาได้ผิดกับทิชาติที่แม้ว่าจะรู้แต่ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวแม้แต่น้อยกับเสือแถมยังอยากจะเจอและอยากจะล่ามันเสียด้วยอย่างที่พ่อเคยเล่าให้ฟังว่าเคยฆ่าเสือและถลกหนังมันมาแล้วหลายตัวทิชาติก็เคยเข้าไปหลายครั้งแล้วเช่นกันแต่ก็ไม่เห็นว่าจะเจอเสืออย่างที่เคยได้ยินมาและช่วงหลังๆก็ยังชอบเข้าไปป่าทางด้านเหนืออยู่บ่อยๆเนื่องจากว่ามีสัตว์ป่าหากินอยู่ในบริเวณนั้นเป็นจำนวนมากผิดกับป่าผืนใต้ที่พรานกลัวเสือเข้าไปล่ากันมากก็เลยทำให้สัตว์ป่าแถบนั้นตกใจหนีเตลิดเข้าป่าลึกกันไปหมดเข้าไปหลายครั้งหลายหนก็ไม่เห็นเจอเสือแม้แต่ครั้งเดียวและเหมือนจะรู้ว่าทิดดลนั้นไม่เหมือนกับพรานคนอื่นๆที่เป็นเหยื่อให้กับมันเพราะพรานหลายคนเมื่อเห็นว่าทิดดลเข้าไปถึงป่าด้านเหนือแล้วไม่พบเจอเสือก็เริ่มจะพากันเข้าไปบ้างเพราะเห็นว่ามีสัตว์ป่าอยู่มากมายในบริเวณนั้นให้ล่าแต่ก็ไม่วายกลายเป็นเหยื่อให้กับเสืออีกจนได้ แต่ก็มีรายหนึ่งที่หนีรอดมาได้ และเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแต่กลับไม่ค่อยจะมีใครเชื่อมากนักพรานคนนั้นเล่าว่าได้เข้าไปพบกับพรานผู้เฒ่าคนหนึ่งที่ไม่ได้พูดได้จาอะไรกันแม้แต่น้อยแต่จู่ๆพรานผู้เฒ่าที่เจอกันระหว่างทางก็กระโจนเข้าใส่ท่าทางประสงค์ร้าย ดูสีหน้าน่ากลัวบอกไม่ถูก ด้วยความตกใจพรานคนที่รอดตายกลับมากับเพื่อนพรานอีกคนก็ตกใจหันหลังวิ่งหนีสุดชีวิตเมื่อหันกลับไปอีกทีก็เห็นว่าพรานเฒ่าคนนั้นหายตัวไปแล้วแต่ที่ตกใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือร่างที่วิ่งกระโจนมาแทนที่พรานผู้เฒ่าที่หายตัวไปมันกลับกลายเป็นเสือลายพาดกรที่ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นเสือแก่ที่แม้จะไม่คล่องแคล่วเหมือนกับเสือทั่วๆไปแต่ก็ไล่ล่าเหยื่อได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะกับคนและเพื่อนพรานที่ไปด้วยกันถูกเสือนั่นขย่ำตายแต่ว่าตนนั้นหนีรอดมาได้ทั้งที่ในมือก็ยังกำปืนไว้แน่นแต่ด้วยความกลัวก็เลยไม่คิดที่จะทำอะไรก็เลยคิดว่าพรานผู้เฒ่าคนนั้นกับเสือลายพาดกรเฒ่าตัวนั้นก็คงน่าจะเป็นตัวเดียวกันซึ่งก็คือน่าจะเป็นเสือสมิงอย่างที่เคยได้ยินมาแม้จะไม่เคยมีใครพบเห็นว่ามีเสือสมิงอยู่ทางป่าด้านเหนือมาก่อนก็ตามตัวของทิชาติเองที่เคยร่ำเรียนวิชาอาคมมาจากพ่อไม่น้อยก็มีความเชื่ออยู่บ้างว่าจะเป็นไปได้และพ่อก็ยังเคยเล่าเรื่องราวลึกลับในผืนป่าที่มีอยู่มากมายให้ฟังอยู่บ่อยๆแม้คิดว่าอาจจะเป็นไปได้แต่ทิชาติก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อมากนักเพราะว่าหลายครั้งหลายหนเข้าไปด้วยตัวเองกลับไม่เคยเจอแม้แต่ครั้งเดียวแต่ทุกครั้งที่เข้าไปทางป่าด้านเหนือก็ไม่เคยประมาทแม้แต่ครั้งเดียวเช่นกันเครื่องรางของขลังรวมทั้งวิชาอาคมที่พ่อทิ้งไว้ให้ก็ได้ใช้และปฏิบัติตามที่พ่อสั่งสอนไว้ตลอดทุกครั้งที่เข้าไปในผืนป่าแม่และน้องๆก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงอะไรมากนักแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าเสือสมิงนั่นมันอาจจะรู้ว่าทิชาติมีวิชาอาคมอยู่ไม่น้อยเช่นเดียวกัน มันก็เลยไม่ยอมปรากฏตัวออกมาให้เห็นแต่แม้ว่ามันจะฉลาดมากสักเพียงใดมันก็พลาดท่าเสียทีให้กับทิชาติจนได้แบบไม่ตั้งใจ ในวันหลังจากที่เข้าไปในป่าทางด้านเหนือเหมือนปกติทุกครั้งที่เข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าเมื่อเข้าไปถึงทิชาติก็นั่งพักอยู่บนนั่งห้างเดิมที่ตนเข้าไปนั่งอยู่เป็นประจำเพื่อจะรอให้ค่ำและมีสัตว์ป่าเดินผ่านมาให้ยิงในช่วงเวลาค่ำๆเมื่อถึงเวลาที่สัตว์จะพากันลงมาหากินเป็นประจำเหมือนอย่างที่เคยเห็นจู่ๆสายตาของทิชาติก็มองเห็นพรานสองคนที่เดินตามหาล่าสัตว์อยู่ไม่ไกลมากนักท่าทางเหมือนกับกำลังหามเอาสัตว์ที่ล่ามาได้ออกมาจากป่าที่เป็นด้านที่รกครึ้มขณะที่ทิชาตินั่งคอยเฝ้าสังเกตอยู่เงียบๆอยู่บนนั่งห้างและไม่คิดว่าจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าอาจจะเป็นพรานที่เข้ามาล่าสัตว์เมื่อได้สัตว์ตามที่ต้องการแล้วทั้งสองอาจจะรีบพากันกลับออกจากผืนป่าไปเพราะเห็นว่ามาด้วยกันทั้งสองคนไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแต่จู่ๆสายตาก็มองเห็นพรานผู้เฒ่าคนหนึ่งเดินออกมาจากป่าอีกฝั่งถัดเลยออกไปจากพรานสองคนนั่นไปหน่อย เดินดิ่งสวบสวบเข้าหาพรานสองคนที่กำลังหามสัตว์ป่าตัวนั้นอยู่โดยที่ไม่ทันได้สังเกตและเหมือนว่าพรานสองคนจะได้ยินเสียงฝีเท้าของพรานผู้เฒ่าคนนั้นก็เลยหันกลับไปมองด้วยท่าทางของพรานผู้เฒ่าคนนั้นไม่ค่อยจะเป็นมิตรมากนัก แต่จู่ๆพรานผู้เฒ่าก็กลับกลายไปเป็นเสือลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตากระโจนเข้าขย่ำหนึ่งในพรานสองคนถึงกับล้มลงนอนดิ้นพล่านอยู่กับพื้นอีกคนก็ตกใจหันหลังได้ก็วิ่งหนีสุดชีวิตทิดชาติเองก็ตกใจเช่นเดียวกันแต่ว่าสติดีกว่าและตัวเองนั้นอยู่บนนั่งห้างยกปืนขึ้นเล็งไปที่หัวของเสือสมิงตัวนั้นแล้วก็สับไกยิงทันที ปัง กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าเสือสมิงที่กำลังขย่ำเหยื่ออยู่อย่างมันเขี้ยวจนถึงกับล้มฟุบลงกับพื้นแต่มันก็ลุกพรวดพราดขึ้นมาเพียงแค่เลือดซิบๆที่กลางหน้าผากเท่านั้นและมีท่าทางงุนงงนิดหน่อยหันซ้ายหันขวามองหาคนที่ยิงด้วยสายตาที่แดงฉานร้องคำรามลั่นด้วยความเดือดดาลเต็มที่แต่มองไม่เห็นทิดดลที่นั่งอยู่บนนั่งห้างก็เลยหันไปกัดฉีกขย่ำกินเหยื่อที่ตัวเองฆ่าตายไปต่อทิดชาติได้รู้แล้วว่านั่นก็คือเสือสมิงก็เลยได้ล้วงเอากระสุนออกมาจากย่ามบริกรรมพร่ำบ่นคาถาอาคมที่พ่อได้สั่งสอนเอาไว้เป่าพวดพวดลงไปที่กระสุนอีกหลายครั้งเพราะเห็นว่ากระสุนธรรมดาไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้เมื่อเห็นว่าพอจะเข้มขังมากพอแล้วก็จับยัดใส่ในลำกล้องสับไกปืนยิงทันที ปัง กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าอีกครั้งอย่างแม่นยำแต่ว่าครั้งนี้ไม่มีพลาด กระสุนพุ่งเข้าไปฝังในกลางหัวเสือสมิงเฒ่านั้นถึงกับล้มตึงกระเสือกกระสนทำท่าจะลุกหนีเพราะอาจจะไม่คาดคิดว่าจะถูกกระสุนลงอาคมเข้าร่างที่กำลังกระเสือกกระสนคลานจะหนีนั่นจู่ๆก็กลับกลายมาเป็นร่างของคนอีกครั้งคลานออกไปได้ไม่ถึงวาก็หมดเรี่ยวแรงนอนหงายท้องอยู่ตรงนั้น จู่ๆสายตาก็มองมาเห็นทิดชาติที่นั่งอยู่บนนั่งห้างบนต้นไม้พอดีก่อนที่จะขาดใจตายและแน่นิ่งไปทั้งที่สายตายังจ้องมองทิดชาติด้วยความเครียดแค้นเต็มที่แต่คงจะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นเมื่อเห็นว่าเสือสมิงนั้นขาดใจตายไปแล้วทิดชาติก็เลยได้ปีนลงจากนั่งห้างรีบสาวเท้าออกจากผืนป่าทางด้านเหนือกลับเข้าหมู่บ้านในทันทีเพราะเห็นว่ายังอยู่ในช่วงหัวค่ำอยู่ และเสือสมิงนั่นก็ตายไปแล้วคงจะไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางกลับเข้าไปถึงหมู่บ้านได้ก็เกือบเที่ยงคืนเข้าไปแล้วรุ่งเช้าก็พาชาวบ้านเข้าไปดูเสือสมิงตามที่เคยมีพรานบอกเอาไว้ และหามเอาร่างของคนตายออกมาด้วยสิ่งที่ยืนยันว่าพรานผู้เฒ่าคนนั้นเป็นเสือสมิงก็คือร่างที่นอนตายหงายท้องอยู่นั่นซีกล่างยังเป็นร่างของเสืออยู่ ทั้งลำตัวและใบหน้าก็ยังลายพ้อยไปไม่ต่างจากเสือลายพาดก่อน ที่ปากก็ยังมีทั้งเศษเลือดและเศษเนื้อของเหยื่อที่มันฆ่าตายไปก่อนหน้านั้นติดอยู่ด้วย เมื่อเห็นว่าทิชชาติสามารถจะจัดการกับเสือสมิงตัวนั้นได้ ชาวบ้านก็เลยให้ความนับถือทิชชาติเป็นอย่างมากแม้ว่าจะเป็นพรานหนุ่มอยู่ก็ตาม ซึ่งก็ไม่ต่างจากพ่อของทิชชาติ ซึ่งเป็นพรานที่ชาวบ้านให้ความนับถือเป็นอย่างมาก ก็เคยล่าเสือช่วยชาวบ้านมาแล้วเช่นเดียวกัน เมื่อครั้งในสมัยหนุ่มๆ